สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านธงชาติอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีกระเป๋ามานำเสนอนะครับ เป็นกระเป๋าเป้สะพายข้างของ Helikon นะครับ จะมีชื่อรุ่นว่า BUSHCRAFT HAVERSACK ครับ จะเป็นกระเป๋าขนาดพอดีมือเลยนะครับ จะใช้งานในชีวิตประจำง่ายครับ กระเป๋าใบนี้มีน้ำหนักเบาครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 470 กรัมครับ ความจุจุได้อยู่ที่ 8 ลิตรครับ ขนาดจะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 28 เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ 28 เซนติเมตรครับ กระเป๋าใบนี้นะครับ วัสดุทำมาจากเนื้อผ้า 500D Cordura นะครับ จะเป็นเนื้อผ้าที่แข็งแรงครับ รุ่นนี้นะครับจะมีช่องสำหรับใส่กระเป๋าเสริมเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นกระเป๋าออปชั่นเสริมต่างๆ ตามขนาดที่คุณลูกค้าเลือกสามารถเอามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จะมีเพิ่มเติมอยู่ที่ด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวาของกระเป๋านะครับ สามารถแขวนกระบอกน้ำก็ได้ครับ สายสะพายนะครับ หัวเข็มขัดเป็นของวูจินนะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับ ด้านในจะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีห่วงไว้ใส่ขวดน้ำได้ครับ แล้วก็จะมีช่องใส่กระบอกน้ำได้ 1 กระบอกนะครับ ด้านในนะครับยังมีซิปให้อีก 1 ช่องนะครับ เอาไว้ใส่ของสำหรับตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีกระเป๋าอีก 1 ช่องนะครับสำหรับใส่ของต่างๆได้ครับสำหรับคนที่ชอบสะพายข้างนะครับ ผมแนะนำเป็นกระเป๋าใบนี้ก็จะตอบโจทย์กับการออกไปทำงานในแต่ละวันได้ครับ สามารถใช้งานออกทำงานในแต่ละวันได้ทุกวันนะครับ หรือจะทำกิจกรรมก็ใส่ได้ครับ ใบนี้ออกเที่ยวก็ใส่ได้นะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวด้านในจะมีตีนตุ๊กแกให้นะครับ ไว้สำหรับติดอาร์มหรือเป็นกระเป๋าเสริมต่างๆได้นะครับ กระเป๋าใบนี้มีความรู้สึกว่าเบามากนะครับ ด้วยน้ำหนักเพียง 470 กรัมนะครับ บวกกับเนื้อผ้าคอนดูล่าที่ทำให้รู้สึกว่าเนื้อผ้าเบามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ กระเป๋าใบนี้จะมีราคาเดียวนะครับ จะอยู่ที่ 1,650 บาทครับ จะมีสี Adaptive Green ครับ สี Black ครับ สีโคโย สี Earth Brown ครับ สี Olive Green Black ครับ สี Shadow Grey Black ครับ ถ้าเป็นตัวที่คุณลูกค้าเห็นอยู่จะเป็นตัวเทาดำนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักได้ที่ข้อความเลยนะครับ หรืออยากจะมาชมสินค้าตัวจริง สามารถรับชมได้ทั้งหมด 6 สาขานะครับ เราจะมีสาขาที่รังสิตนะครับ สาขาที่ดอนเมือง สาขาเอสพานาดนนทบุรีนะครับ สาขามาร์เก็ตวิลเลจหัวหินครับ สาขาบลูพอร์ตหัวหินครับ แล้วก็สาขาจตุจักรเสาร์อาทิตย์นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สะดวกสาขาไหน ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าไปที่สาขานั้นได้เลยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สาขาแต่ละสาขาได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ